สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับบรรยากาศวันอาทิตย์สบายๆนะครับ วันนี้วันที่ 4 กันยายน 2022 มาพร้อมกับ Fear and Greed Index ที่ 20 จากเมื่อวานนี้ 21 เมื่อวานนี้เราพูดกันนิดนึงแล้วนะครับ เกี่ยวกับวันสำคัญสำคัญของเดือนกันยายน วันนี้จะมาทวนอีกรอบนั้นเพื่อน CPI Data นะครับ 13 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับ ส่วน 15 กันยายนก็จะเป็น Ethereum Merge นั้นเพื่อน จริง ๆ Ethereum Merge เนี่ยเป็นอะไรที่ผมตื่นเต้นมากกว่า CPI นะฮะเพราะว่าอยากเห็นเป็นบุญตานั้นเพื่อนในเรื่องของ Ethereum Proof of Stake นะครับ แล้วก็ 20 21 นะครับ ประชุม FOMC นะครับ แน่นอนหมายความว่าวันที่ 21 ก็จะเป็นวันที่ลุงเจริญออกมากล่าวสุนทรพจน์ แล้วก็ตัดสินใจว่าแกจะเอายังไงกับชีวิตของพวกเรานั้นเพื่อน ส่วน 22 กันยายนนะครับ ก็ Cardano Hard Fork นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่FC ของ Cardano นะครับ เก็งรับไว้แล้วนะฮะ ว่าจะมีการ buy the rumor sell the news หรือเปล่านั้นเพื่อน ซึ่งต้องมีอยู่แล้วนะฮะ แต่ที่ไม่มีใครรู้ก็คือมันจะออกมาเลเวลไหนนะครับ จะ dump กันวันนั้น หรือว่าจะรอให้มันอยู่ในช่วง maintenance ก่อนนะฮะในเรื่องของ Ethereum เนี่ยผมไม่ค่อยตกใจไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะในวันที่ 15 กันยายนในเรื่องของ Ethereum Merge เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ stake ไว้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเทขายได้วันนั้นนั่นเพื่อน โออีกอันนึงนะครับ Mt. Gox ด้วยนั้นเพื่อน 15 กันยายนนะครับ ก็จะเป็นการทยอยคืน 141,000 บิตคอยให้กับลูกหนี้แล้วก็อดีตลูกค้านะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องเรียนตรงๆนั้นเพื่อนทัศนวิสัยของข่าวเนี่ยมันไม่เคยชัดเจนเลยเรื่องของ Mt. Gox ว่าจะคืนเท่าไหร่คืนวันไหน บางข่าวบอกว่าเฟสแรกเนี่ยจะคืนเป็นเงิน fiat ก่อนนะฮะแล้วเฟส2ค่อยทยอยคืนเป็นบิตคอยคือเฟสแรกเนี่ยจะคืนเป็น บิตคอยมูลค่าของเงิน fiat นะครับ ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดเขาติดเรา1บิตคอยเนี่ยเขาก็จะคืนเรา 20,000 ดอลลาร์สหรัฐอะไรประมาณนั้นนั่นเพื่อน ก็เป็นอะไรที่เรา control ไม่ได้ แต่ก็ต้องติดตามให้ดีนะครับ ในเรื่องของ Mt. Gox วันนี้สยามบล็อกเชนนะครับ ก็บอกว่ามูลค่าตลาดคริปโตร่วงต่ำกว่า 1 ล้านล้านดอลลาร์อีกครั้งนะครับ เหรียญออคอยก็พากันแดงเถือกนั้นเพื่อน ก็ขอบคุณสยามบล็อกเชนนะครับ อย่างที่เรียนเมื่อวานนั้นเพื่อนข่าวค่อนข้างแห้งนะครับ วงการคริปโตช่วงนี้ แล้วก็long weekend ในสหรัฐอเมริกาอีกด้วยนะครับเมื่อวานนี้ผมโพสต์คำถามใน YouTube ชุมชนนะครับว่า altcoin ที่คุณกล้า all in คือเหรียญอะไรนะฮะ ก็ ใครที่สนใจก็ไปดูคำตอบหรือว่าไปแลกเปลี่ยนมุมมองได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่ลงความเห็นแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ เพราะว่าสมัยนี้เนี่ยพูดตรงๆว่า บางทียากเหลือเกินนะจะไปคอมเมนต์อะไรที่ไหนจะไปแสดงความเห็นเนี่ยเหมือนกับว่า มันเร็วที่จะมีคนมาตัดสินความเห็นเรานะครับ ลงไว้5นาทีเดี๋ยวก็มีคนมาต่อว่าต่อขานเราแล้วว่าไอเนี่ยเหรียญนี้คุณลงไปได้ยังไงเหรียญนี้คุณชอบได้ไงนั้นเพื่อน คือสุดท้ายผมมองว่ามันก็เป็นเงินของเขานั้นเพื่อนนะฮะและความพอใจของแต่ละเหรียญของแต่ละโปรเจกต์เนี่ยมันเหมือนกันไม่ได้นะฮะ สำคัญที่สุดผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งก็คือตัวเรานะฮะเรารู้ว่าความรับผิดชอบชีวิตของเรารายได้รายจ่าย เราควรจะเล่นเหรียญไหนสั้นยาวยังไงนั้นเพื่อน ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับทุกมุมมองที่เรียกว่าสร้างสรรค์กันทั้งนั้นเลยนะครับ ข่าวนี้เขาบอกว่า มิจฉาชีพและแฮกเกอร์เกาหลีเหนือนะครับ มิจฉาชีพหรือเขา เหมือนกับกล่าวหาว่าเป็นเกาหลีเหนือนั้นเพื่อนเขาบอกว่าเอาข้อมูลส่วนตัวจาก LinkedIn ของคนทั่วไปเนี่ยไปสมัครงานเกี่ยวกับคริปโตนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ทุกสายงานโดนกันหมดนั้นเพื่อน ยังไงระวังนิดนึงนะครับ ข้อมูลบน LinkedIn ข้อมูลส่วนตัวจาก Facebook จากโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มของเราเนี่ย คือสมัยนี้เนี่ยถ้าได้ เรียกว่าชื่อนามสกุลเรานะครับ ได้วันเกิดเราได้ที่อยู่เราเนี่ย ผมว่าเขาทำอะไรได้เยอะนั้นเพื่อน ก็ระวังกันให้ดีนะครับ คนที่เล่นโซเชียล ทุกวันนี้เนี่ย เรียกว่าบัญชีโซเชียลมีเดียโดนแฮ็กกันเป็นว่าเล่นเลยนะเพื่อน ถ้าเกิดวันหนึ่งช่องนี้แจ็คพอตแตกนะครับ อย่าลืมนั่นเพื่อน ถ้าช่องนี้ถูกแฮ็กและเกิดมันมีขึ้นว่าคุณส่งมา1 ETH คุณจะได้คืน2 ETH เนี่ย อันนี้คือไม่ใช่ผมแน่นอนนั้นเพื่อนก็อย่าส่งนะครับ หายแน่นอนนะครับ ต่อไปมาพูดถึงทวีตของ watcher.guru นิดนึงนะครับ ซึ่ง watcher.guru เนี่ยเป็น เรียกว่า โซเชียลมีเดียคริปโตที่ผมตามใน Twitter นะครับ ปกติครอบคลุมข่าวเกี่ยวกับคริปโตเป็นหลักนั้นเพื่อน ก็วันนี้มีการทวีตถึง CFO ของ Bed Bath and Beyond นะครับ กับการตัดสินใจคิดสั้นนะครับ ก็เป็นข่าวที่สร้างความสะเทือนใจให้กับแวดวงการลงทุนพอสมควรนะฮะเพราะว่า หลังๆเนี่ย มันมีข่าวออกมาใครที่ตามข่าวหุ้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะทราบกันดีว่า Bed Bath and Beyond เนี่ย เจอปัญหาสภาพคล่องนะครับ หุ้นตกเรียกว่าพูดกันทุกวันนั้นเพื่อนใครที่ไม่รู้จัก Bed Bath and Beyond นะครับ มันเป็นร้านที่เหมือนกับขายอุปกรณ์แต่งบ้านนะครับตั้งแต่ฝักบัวไปยันจริงๆแล้วมีทุกอย่างนะครับแชมพูอะไรที่เกี่ยวกันในบ้านนะครับแต่ว่ายอดขายหลังๆเนี่ยเรียกว่าตั้งแต่ปี 2015 ลงมาเนี่ยมันก็ ร่วงมาโดยตลอดนะฮะ แล้วก็มีการเปลี่ยน CEO รอบหนึ่งในช่วงปี 2018 ตั้งแคมเปญใหม่ปรับสภาพร้านใหม่ให้มันดูใหม่ดูกว้างขึ้นนะฮะ ก็พอทุกอย่างมันเริ่มจะดีขึ้นก็มาเจอโควิดนั่นเพื่อน แล้วก็ในเรื่องของ e-commerce เนี่ยเขาก็ไม่ได้พัฒนาเท่าไหร่นะฮะ สู้กับ Amazon สู้กับแพลตฟอร์มอื่นๆไม่ค่อยได้นะฮะ ก็ล่าสุดนะครับ ก็ไม่มีรายละเอียดแบบลึกๆนั้นเพื่อน แต่ว่า CFO เขาก็อย่างที่เรียนนะฮะ คิดสั้น ก็หุ้นเนี่ยจากเดิมทีอยู่ที่ 70-80 ดอลลาร์สหรัฐ ทุกวันนี้เหลือประมาณ 8 ดอลลาร์นะครับ ไม่รู้ว่าเปิดตลาดวันอังคารสหรัฐอเมริกาจะเป็นไงนะครับ เพราะวันจันทร์เป็นวันหยุด ทั้งนี้ประเด็นก็คืออย่างนี้เพื่อนๆ พยายาม รักษาสุขภาพจิตให้ดีนะฮะ สมัยเด็กๆ สมัยผม โตใน ยุค 90 เนี่ย ไม่ค่อยมีเพื่อนที่แบบ เป็นโรคซึมเศร้าอะไรเท่าไหร่นะฮะ สมัยนี้เนี่ย เรียกว่า แทบจะทุกคนที่รู้จักนะฮะ เขาจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่ารู้จักคนที่เป็นโรคซึมเศร้านั้นเพื่อน เพราะนั้น ปล่อยวางนะครับ เรื่องต่างๆที่บางทีเราดูข่าวอย่างข่าวทุกวันเนี่ยผมเอาข่าวมาอ่านว่าเฮ้ยวันนี้ Fear and Greed Index เท่านี้ วันนี้มีข่าวไม่ดีตรงนี้นะครับ แล้วก็ข่าว ทั่วไปในยุคสมัยเนี่ยผมว่ามันเร็วไปนั้นเพื่อนข่าวดี 1 นาทีให้หลังก็เป็นข่าวไม่ดีแล้วนะฮะมันก็เหมือนกับเล่นกับความรู้สึกเรานะฮะ แล้วก็เด็กในยุคใหม่เนี่ยผมมองว่า มันไม่ได้มีการเหมือนกับเข้าสังคมเหมือนยุคสมัยก่อนนะสมัยผมเด็กๆเนี่ย ถ้าเกิดจักรยานผมยางรั่วอย่างเงี้ยผมมั่นใจว่าภายใน 10 นาทีเดี๋ยวก็มีคนในซอยมีพี่ในซอยมีคนรู้จักช่วยกันปะยางให้อะไรให้นะฮะสมัยนี้ก็ต้อง Google หรือ YouTube นะฮะเพราะนั้นทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับว่าเราต้องคิดเองนั้นเพื่อน ก็เป็นสภาพสังคมที่น่าเห็นใจนะฮะ ทุกครั้งที่ผมปิดวิดีโอเนี่ยผมจะพูดตลอดว่าการอย่าตกในเรื่องของสุขภาพและในเรื่องของการลงทุนนะครับก็คือการเงินกับสุขภาพนั้นเพื่อนเพื่อนสมาชิกบางท่านถามว่าทำไมไม่พูดถึงความรักนะครับ คือพูดง่ายๆว่าถ้าเรามีเงินมีสุขภาพนั้นเพื่อนผมว่าความรักเนี่ยเป็นเรื่องง่ายที่สุดนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณขาดเงินกับขาดสุขภาพเนี่ย ก็เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิด มีเพื่อนที่ตกอยู่ในสภาพแบบนี้แบบ CFO อย่างเงี้ยเพื่อนๆ เราควรที่จะยื่นมือเข้าไป เหมือนกับถามสารทุกข์สุขดิบนะฮะออกมากินกาแฟกันนะเดี๋ยวเลี้ยงกาแฟ อย่าปล่อยให้ คนที่เรารู้จักเนี่ยอยู่ในสภาพที่ เป็นโรคซึมเศร้าที่แบบ นานๆแล้วแบบ ถึงเวลาวันหนึ่งอาจจะแก้ปัญหาไม่ได้แล้วตัดสินใจแบบนี้นะเพื่อนก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับโดยเฉพาะนักลงทุนรุ่นใหม่ น้องใหม่ที่เข้ามาในวงการเนี่ยคือผมไม่รู้ว่าแต่ละคน background เป็นยังไงนะฮะบางคนอาจจะแบบโอ้โหวันนี้ลงมาเท่านี้ขาดทุนเท่านี้พรุ่งนี้เขียวอย่างนี้วันนี้แดงอย่างนี้เนี่ยบางทีมันอาจจะเล่นกับความรู้สึกเราเพราะนั้น ปล่อยวางแล้วก็วางตัวเป็นกลางนะครับเอาล่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนั้นเพื่อนการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม